บุญกุศลไง บุญกุศลนั้นหอมที่สุด เหมือนพระพุทธเจ้าพูดถึงศีล เพียงรักษาศีลศีลตัวนี้หอมที่สุด หอมทั้งตามลมและทวนลมทั้งเหนือลมทั้งขึ้นทั้งลง ก็แสดงว่าอำนาจบุญตัวนั้นจึงจะทำให้หอมครอบไตรโลกธาตุบุญเกิดจากไหนบุญเกิดจากทานเกิดจากการรักษาศีลเกิดจากการภาวนานั่นแหละนั่น บุญตัวนั้นในโลกนั้น งั้นชาวพุทธพึงพึงใฝ่ใจในการทำบุญทำกุศล ยิ่งทั่วเทศกาลเข้าพรรษา ยิ่งต้องเตรียมพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ที่จะทำบุญ ให้ที่สุดแห่ง การทำบุญ คำว่าที่สุดในการทำบุญคือตามที่กำลังปัญญาของตัวเองที่มี ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าบุญนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้น ที่เรามีครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยมสอน ครูบาอาจารย์เราศาสดาเราคือใครก็คือพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าวางไว้ซึ่งหลักคำสอนเรียกว่าพระธรรม ข้อห้ามก็คือพระวินัยหรือศีลของพระของบาสุปจิกาแม่ชีพระขาวเราปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละเป็นตัวบุญตัวกุศลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อำนาจศีลห้า เพียงอำนาจศีลห้าเท่านั้นก็สามารถที่จะเข้าสู่ทางมรรคเข้าสู่ผล ทางมรรคผลปณิพพานได้อย่างสบาย เพราะผู้มีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ถือว่าเป็นมนุษย์สมบัติเต็มภูมิ รู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควรรู้ดีรู้ชั่วรู้ว่าจะประพฤติปฏิบัติเฉกเช่นใดจึงจะสามารถเดินทางเข้าสู่สุคติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ถือพระรัตนตรัยเต็มภูมิเรียกว่าเป็นผู้มีศีลห้า ผู้นี้สามารถที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แม้หากครองคู่จูทางโลกที่มีผัวมีเมียก็ตาม ยกตัวอย่าง พระเจ้าสุโธทนะ แม้มีพระมเหสี ถือศีลห้าธรรมดาธรรมดา เมื่อถึงกาลเวลาที่สมควรพุทธเจ้าไปโปรดก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลพระนิพพาน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในช่วงที่บั้นปลายท้ายที่ร่างกายจะแตกสลาย นั่นเห็นไหมลูกนั่นก็แสดงว่าการที่มีศีลห้านั่นแหละคือหนทางที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่พระนิพพานแล้วทีนี้ขึ้นอยู่ที่จะปฏิบัติยังไง ปฏิบัติยังไงจึงจะสามารถที่จะนำตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเข้าสู่ทางที่ไม่มีความทุกข์อีกตลอดอนันตกาล พุทธเจ้าพูดถึง มรรคแปด มรรคแปดก็รวมที่ศีลสมาธิปัญญาเท่าเก่า ศีลจากศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดขึ้นไปตัวนั้นในลูกนั้นเป็นตัวทางที่จะเดินเข้าสู่ความหอมตลบอบอวนทั่วไตรโลกธาตุ คำว่าหอมก็คือหอมแห่งมหาบุญมหากุศลที่เราได้กระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในการทานในการรักษาศีลในการภาวนาของพวกเรา นั้นเทศกาลเข้าพรรษานี่จึงเป็นเทศกาลที่ชาวพุทธทั่วโลกได้เตรียมพร้อม ด้วยกายด้วยด้วยวาจาด้วยใจด้วยเพื่อกระทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ไม่ได้ไม่ได้ไปทำชนิดที่บอกว่านอกลู่นอกทางนอกคำสอน เราทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม ในการเตรียมตัวเพื่อจะสร้างมหาบุญมหากุศลในการเข้าพรรษา สัตว์ มนุษย์นี่ จะต้องมีความสัตย์ความจริง ถ้ามนุษย์ไม่มีความสัตย์ความจริงผู้นั้นก็ถือว่าไม่มีศีลห้าเต็มภูมิ ศีลห้าก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ต้องพูดถึงศีลแปดศีลสิบถึงศีลถึงร้อยยี่สิบเจ็ดเลย ถ้าไม่มีศีลห้า เออถ้าไม่มีสัจจะศีลห้าก็ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่สามารถรักษาศีลห้าได้เลย นั้นสัจจะตัวนั้นจึงเลิศจึงประเสริฐที่สุดกว่าธรรมะใดๆการกระทำซึ่งคุณงามความดีก็ต้องมีสัจจะ คือจะทานก็ต้องมีสัจจะ จะรักษาศีลก็ต้องมีสัจจะจะภาวนาก็ต้องมีสัจจะ ถ้ามีสัจจะก็ไม่สามารถที่จะทำการใดๆได้เลยไม่สามารถที่เป็นมนุษย์ที่เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ได้เลย ไม่ต้องไม่พูดถึงในการรักษาศีล สัจจะตัวนี้ตัวเดียว จึงเหนือ ทำทุกสิ่งอย่าง